ว่าเศรษฐีเป็นแฟนโซโคกันมาแต่นั้นเที่ยวกำมานินคนเดียวมันมาเป็นกระดูกกลางที่ขวางทางอยู่วางคอง นะเออมันเคยแจกมาคออีกครั้งหนึ่งไอ้คนผีตั้งแต่ข้าวเก็บลูกขี้ว่าเศรษฐีหลุดมือมันยังถือแล้วโยนให้ นะเฮาเจ็บอ่ำความในไว้หลายลาตีหลายมือผ่านแต่มือนี้แต่วันเที่ยวหนทายานเท่ากระทั่งทุกมือนี้เจียมใจนั่นว่าใจน้อง นะตามมาดิดไปหาน้องแม่เนื้อของว่าเจ็ดปีหลายลาตีหลายข้าวข้าวกะพื้อไปทั่ว นะมันบ่กลัวที่ตายเมียนตาตาเขียนนักเลงใหญ่ข้าพเจ้าคน